ษตรนานาชาตินะครับ เอิ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับ ขนมขบเคี้ยวแล้วก็ของเด็กเล่นนะครับ ชื่อบริษัท First Superfood ครับ สินค้าก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวก Candy Toy นะครับ จะมีในส่วนของ เอิ่มของเล่นหลาย ๆ อย่าง ในกลุ่มเป้าหมายเราก็จะเป็นพวกกลุ่มเด็กตั้งแต่เด็กเล็ก กลุ่มเด็กเล็กกันนะครับ แล้วก็มีสินค้าตาม แฟชั่นให้ได้เลือกให้เด็ก ๆ ได้เลือกเล่นกันนะนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่เรา เน้นแนวเรโทรนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ขนมที่ ย้อนไปในอดีตสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ จะเป็นสินค้าที่เด็กๆ ตามชนบทนี่ก็จะคุ้นเคยกันแต่ว่าเด็กในกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยได้คุ้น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 ตาสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องหาทาน กันพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาเราก็จะมีสินค้าหลายราคานะครับ ราคาเราก็ยังเน้นราคาถูกนะครับ เพราะว่า เรา เราจับตลาดกลุ่มที่เป็นกลุ่มเด็กที่แบบว่าราคาไม่ได้สูงมาก แล้วก็สามารถซื้อทานได้ ครับ